สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มเองนะครับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเพื่อนๆที่มีพรบอยู่แล้วในรถนะครับสามารถไปเบิกค่ารักไปสามารถเข้าไปรักษาตามสถานพยาบาลของรัฐได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ มีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมเอกสาร4อย่างนะครับผม1นะครับเพื่อนๆต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับว่าเพื่อนๆขี่มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับผมอันนี้กรณีที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ2นะครับเพื่อนๆต้องเตรียมเอกสารสำเนาบัตรประชาชนนะครับของเพื่อนๆนะครับ เตรียมไว้สัก3ฉบับนะครับนี่เตรียมไว้3ฉบับเผื่อเซ็นผิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ3นะครับ เพื่อนๆต้องเตรียม ทะเบียนรถสำเนาทะเบียนรถของเพื่อนๆนะครับ สัก3ฉบับเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับ4นะครับสำเนาพรบรถนะครับที่เพื่อนๆซื้อเอาไว้นะครับ ก็เตรียมไว้สัก3นะครับผมเพื่อที่จะเซ็นรับรองเนี่ยในการเซ็นรับรองเผื่อเซ็นผิดเซ็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปตามสถานพยาบาลครับหรือโรงพยาบาลนะครับ ของรัฐนะครับผมเข้าไปรักษาเลยนะครับผมเข้าไปแล้วแจ้งกับทางเคาน์เตอร์พยาบาลนะครับว่าเนี่ยขี่รถล้มนะครับเพื่อจะมาขอรักษาบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะหากทางสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลนะครับแจ้งมาว่า ต้องสำรองจ่ายเพื่อนๆก็ยืนยันไปเลยนะครับว่าเพื่อนๆตอนนี้ไม่มีสำรองจ่ายนะครับอยากจะมอบอำนาจเนี่ยให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเบิกจ่ายให้โดยที่เพื่อนๆเตรียมเอกสารมาให้แล้วแล้วก็ยื่นเอกสารเนี่ยให้กับทางโรงพยาบาลนะครับแล้วโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจัดการให้นะครับผมตรงนี้นะครับ แต่ต้องเตรียม4สิ่งนะครับสำหรับสาเหตุที่เพื่อนๆเวลาไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ต้องสำรองจ่ายเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมเอกสารเพื่อมีการมอบอำนาจให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยไปเบิกนะครับผมตรงนี้เขาก็เลยต้องตีกลับไปกลับมาให้เพื่อนๆไปเตรียมเอกสารตรงนี้นะครับพอหลังจากที่ ไม่มีเอกสารเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ทำไงครับสำรองจ่ายก่อนแล้วค่อยนำเอกสารกลับมาใช่ไหมครับผมตรงนี้ถ้าสมมติว่ากรณีรถล้มบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับอย่าลืมนะครับ เตรียมก่อนเลยนะครับไปแจ้งความลงบันทึกไว้ก่อนนะครับว่า ขี่รถล้มนะครับ2นะครับ1นะครับใบแจ้งความนะครับบันทึกประจำวันนะครับ2นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับเตรียมไปสัก3ฉบับเลยก็ได้เผื่อเซ็นผิดด้วยนะครับ3นะครับ สำเนาทะเบียนรถนะครับของเพื่อนๆนะครับ3ฉบับเหมือนกัน4นะครับสำเนาพรบที่เพื่อนๆซื้อเอาไว้นะครับก็เตรียมไว้สัก3ฉบับเหมือนกันเผื่อในกรณีเซ็นผิดเซ็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลได้นะครับโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับเนื่องจากว่าเรามีการเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ